มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย ลั่นกลองรบตลาด MPV เปิดตัว เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส ใหม่ ชูแนวคิด เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว บริษัทมิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์เออิชิโคอิโตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง เปิดตัวรถยนต์ SUV 7 ที่นั่ง Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ภายใต้แนวคิด Live Life Adventure เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว ได้รับการพัฒนาให้เป็นรถ SUV ที่สามารถตอบสนองทั้งการขับขี่ในเมือง และการผจญภัยสำหรับการออกทริปเดินทาง ด้วยขุมพลังขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ MIVEC DOHC 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Eco Dynamic CVT โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ Active Yaw Control หรือ AYC ของ Mitsubishi Motors และฟังก์ชันต่างๆ อีกมากมาย เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัย ให้ผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง สำหรับผู้ชมที่สนใจ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการรถยนต์ Mitsubishi Motors ทั่วไทยได้แล้ววันนี้
จริงๆแล้ว Cross คันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นการหลังจากที่เรา launching ตัว Xpander มาแล้วเนี่ยก็มีเสียงตอบจากลูกค้ามาระดับหนึ่งให้ทำการอยากให้ปรับนู่นเติมนี้นิดเข้าไปนะครับเพื่อให้สมบูรณ์แบบนะครับ Cross ก็ตอบโจทย์นะครับโดยการใส่ฟังก์ชันที่หลายคนมองว่าอยากให้มีเพิ่ม อย่างเช่นนะครับการตกแต่งภายในนะครับอันนี้ก็ภาพชัดเจน เป็นรถที่ควบคุมขณะการขับขี่เข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เรามีเซ็นเซอร์ 4 ตัวที่จะทำงานพร้อมๆกันนะครับ อยากให้มาทดลองขับครับ เราจะเข้าใจว่าไอ้ yaw control ตัวนี้มันคืออะไรครับ วันนี้นะครับวันนี้ที่เราเปิดตัวที่นี่เนี่ยรถเราส่งมอบที่โชว์รูมเรียบร้อยทุกคันนะครับ ลูกค้าพร้อมขึ้นโชว์รูมพร้อมได้ทดลองขับทุกแห่งเลยครับ ใน 230 แห่งเรามีรถแล้ววันนี้สำหรับงานมอเตอร์โชว์ที่กรุงเทพที่จะจัดขึ้นนะครับ เป็นงานที่ผมเชื่อว่าทุกๆท่านในประเทศไทยอยากจะเห็นรถใหม่ๆนะครับ ก็รวมถึงการทดลองขับแล้วเงื่อนไขการขายต่างๆ ที่น่าสนใจมันเป็น ทุกๆปีนะครับ รถยนต์ทุกค่ายได้จัดเตรียมเรียกว่าสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เช่นเดียวกันมิตซูบิชิก็จัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านครับ